รัศมีแข ระบายความในใจถึงปมเหยียดผิวสี เข้าใจเพราะโดนมาทั้งชีวิต สวัสดีครับ มาพบกับยอดสี Channel นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ฟังไป ฟังข่าวของคุณรัศมีแขออกมาระบายความในใจนะครับ รัศมีแข ฟ้าเกื้อล้นโพสต์ถึงปม บี แอล เอ็ม ในอเมริกา ชี้เข้าใจเพราะโดนมาทั้งชีวิต วอนขอให้รักผมในแบบที่มนุษย์อย่างผมเป็น จากกรณีการเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์ ชายผิวดำชาวอเมริกันที่ถูกตำรวจใช้ความรุนแรงเข้าจับกุม ทำให้เขาถึงแก่ความตาย ก่อนจะมีข่าวออกมาทั่วโลก และมีคนออกมาประท้วงเรียกร้องสิทธิ์ให้กับคนผิวสี หรือ Black Lives Matter ทั่วสหรัฐ รวมไปถึงอีกหลายประเทศ ซึ่งหลายที่ก็มีความรุนแรงลุกลามจนเกิดเป็นจลาจลตามมา และจากข่าวดังกล่าวก็ทำให้คนบันเทิงหลายคนทั้งในไทยและต่างประเทศ ถูกจับตามองไม่น้อยว่าจะออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ ล่าสุดรัศมีแขฟ้าเกื้อล้น นักแสดงลูกครึ่งไทยอเมริกัน ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ระบายความในใจของคนผิวสีที่โดนเหยียดมาทั้งชีวิต พร้อมแคปชั่นว่า บางทีคำตอบของทุกๆเรื่อง ควรจะต้องถามผู้กระทำ วิถีคิงคอง โดยรัศมีแขเผยว่า หลังจากกรณีผิวสีที่เกิดขึ้นในอเมริกา ผมไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ผมคิด คิดเป็นอาทิตย์ จะถามผมว่าจริงเหรอ ที่คนจะทำแบบนั้น ผมก็เถียงไม่ออก เพราะผมเจอกับตัวมาเต็มๆทั้งชีวิต จนตอนนี้ก็ยังคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับมนุษย์เรา อะไรที่ทำให้เรามองข้ามความเท่าเทียมที่แตกต่าง แล้วเลือกที่ปฏิปฏิบัติหรือมนุษย์บางคนไม่สามารถจัดการกับความไม่ชอบ เกลียดชัง หรือไม่ถูกใจกับคนนั้นทั้งที่รู้จักและไม่รู้จัก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้จากเรื่องนี้ นั้นทำให้ผมยิ่งรักคุณพ่อที่เป็นผิวสี ครอบครัวเพื่อนๆ กัลยาณมิตรที่ดีๆ ที่รู้จักตัวตนจริงๆของผม แล้วรักผมในแบบที่มนุษย์อย่าง ผมเป็น จากงานนี้ก็มีเพื่อนๆ และแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ ส่งกำลังใจและบอกรักเป็นอีโมจิรูปหัวใจให้กับเจ้าตัวเป็นจำนวนมาก นะครับ นี่ก็เป็น ข้อความในใจของคุณรัศมีแขนะครับ ที่ออกมาระบายความในใจผ่าน อินสตาแกรม นะครับ ถึงเรื่อง นะครับ ปมเหยียดผิวสีนะครับ ชอบ คลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องยอดสี Channel ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ